อยากจะแนะนำคุณแม่ว่าหลายๆคำถามที่คุณแม่ถามเข้ามามักจะเป็นอาการที่พบได้โดยทั่วๆไปในคุณแม่ตั้งครรภ์ แต่ต้องบอกก่อนว่าในแต่ละไตรมาสนะคะไตรมาสที่1ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3เนี่ยอาการปวดของคุณแม่ท้องก็จะแตกต่างกันไปเนาะสิ่งหนึ่งที่อ้ออยากจะแนะนำให้คุณแม่นะคะทำเสมอเสมอนั่นก็คือการที่คุณแม่เข้าไปเช็คในกลุ่มของเรานะคะคุณแม่จะรู้ว่า ครูลงข้อมูลไว้เยอะมากแล้ว หนึ่งในข้อมูลที่มีความสำคัญมากๆเนาะนั่นก็คือถ้ามาตรงนี้นะคะตรงรูปภาพนะคะ ครูจะลงเกี่ยวกับสิ่งที่นะคะพบได้ในทั่วไปในคุณแม่ท้องในแต่ละไตรมาสไตรมาสที่1ครูลืมเขียนตรงนี้ไตรมาสที่2และไตรมาสที่3คราวนี้เนี่ยครูจะมาคุยสั้นๆในเรื่องของไตรมาสที่1พอพูดถึงในไตรมาสที่1นะคะจะสังเกตว่าครูจะลงข้อมูลไว้เยอะมาก ไตรมาสที่1ก็คืออยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่12นะคะ แล้วต้องบอกว่าอาการเหล่านี้เอาจริงแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดในแม่ท้องทุกๆคนในไตรมาสแรกเมื่อคุณแม่เข้าไปแม่โอเคเรื่องของอาการแพ้ท้องเวียนหัวจุกเสียดกรดไหลย้อนท้องผูกหรือแม้กระทั่งเหงือกอักเสบสามารถพบเจอได้นะคะในคุณแม่ท้องไตรมาสแรกบางคนเนี่ยจะมีความสงสัยว่าครูขาทำไมมันเหมือนมีเลือดออกเล็กน้อยโดยเฉพาะที่เรียกว่าเป็นช่วง implantation implantation ก็คือเป็นกระบวนการนะคะการฝังของตัวไข่ที่ผสมแล้วที่ผนังมดลูกอันเกิดมาจากที่ครูเคยคุยไปแล้วลงข้อมูลกับรกเมื่อวานนี้เนาะทำให้บางคนเข้าใจว่าเหลือนี้เป็นประจำเดือนวะจริงๆแล้วถ้ามีเลือดออกเล็กน้อยแบบนี้นะคะแล้วออกมาแค่ เป็นสปอตติ้งคือนิดๆหน่อยๆแล้วคุณแม่ไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆแล้วออกมาแค่วันเดียวหรือ2วันอันนี้คือว่าเป็นอาการที่พบได้โดยทั่วๆไป ดังนั้น ไอ้เรื่องของร่างกายยังไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องของจิตใจเนี่ยมีความสำคัญมากเช่นเดียวกันเพราะว่าเนื่องจากว่าฮอร์โมนตั้งครรภ์นะคะที่ค่อนข้างจะพรั่งพรูในเฉพาะในช่วงของไตรมาสแรกนะคะคุณแม่หลายๆคนวิตกกังวลแน่นอนกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอย่างรวดเร็วเนาะความกลัวในเรื่องของพัฒนาการของลูกต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับคุณแม่ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะคุณหมอก็จะแนะนำให้คุณแม่เริ่มออกกำลังกายหรือเริ่มฝึกโยคะเมื่อเข้ามาสู่ในไตรมาสที่2อันเนื่องมาจากว่าในไตรมาสแรกนั้นเนี่ย คุณแม่หลายๆคนจะต้องใช้พลังร่างกายเยอะมากในการที่จะ คอย พัดคอยเขาเรียกว่าคอยสร้างนะคะเพื่อให้รกสร้างระบบต่างๆให้กับลูกของเราในครรภ์ด้วยเรื่องของพัฒนาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ในไตรมาสแรกตั้งแต่ที่น้องเนี่ยอยู่ในครรภ์ของคุณแม่บวกกับนะคะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมากมายในช่วงนี้ความเครียดวิตกกังวลเป็นเรื่องที่ปกติมากๆยิ่งบางคนในความเชื่ออย่างบ้านเราก็ยังจะไม่บอกว่าเราตั้งครรภ์จนกว่าจะเข้ามาที่สัปดาห์ที่ 13 ไตรมาสที่ 2 เป็นต้นไปหรือบางคนก็อยากจะเก็บเป็นความลับไปก่อนทำให้ความวิตกกังวลความเครียดเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อีกทั้งบางคนอาจจะกลัวการสูญเสียด้วยเนื่องจากว่า อาจจะนะคะเคย มีภาวะการแท้งมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ดังนั้น ครูเชื่อว่านี่คือหนึ่งในไตรมาสที่มีความท้าทายและกดดันคุณแม่พอสมควรดังนั้นนะคะครูอยากจะบอกว่า you are not alone คุณแม่ไม่ได้อยู่ตามลำพังอย่างน้อยในกลุ่มของเรา 2,000 กว่าคนนี้นะคะ มีมากกว่า 15% ที่อ้อเห็นก็คือเป็นคุณแม่ที่อยู่ในไตรมาสแรกนะคะคราวนี้ อีกสิ่ง 3-4 สิ่งที่ครูอยากให้คุณแม่มาฝึกตรงนี้แล้วคือถ้าใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเข้าไปในรูปภาพแฟ้มอัลบั้มโฟโต้ในกลุ่มของเราแล้วเข้าไปคลิกที่ของไตรมาสที่ 1 ครูลงข้อมูลไว้แล้วเพื่อคุณแม่จะได้เข้าใจมากขึ้นภาพชัดๆในสัปดาห์ที่ 2 ถึงสัปดาห์ที่ 8 สมองและระบบประสาทของน้องจะค่อยๆพัฒนาขึ้นกระเพาะอาหารของเขาจะค่อยๆถูกฟอร์มและหัวใจของเขาจะเริ่มเต้นตั้งแต่วันที่ 22 หลังการปฏิสนธิแม้ว่าหัวใจของน้องจะเริ่มเต้นก็แล้วแต่นะคะแต่คุณแม่อาจจะยังไม่ได้ยินเสียงการเต้นหัวใจของน้องการที่ไปหาคุณหมอครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ 8 เนาะเพื่อจะทำการอัลตราซาวด์ตอนนี้แหละค่ะคุณแม่จะได้ยินเสียงการเต้นของใจของเขานะคะมาในสัปดาห์ที่ 6 จะสามารถเห็นตัว embryo เนี่ยผ่านเครื่องอัลตราซาวด์และอวัยวะเพศจะอื่นๆไม่ใช่อวัยวะเพศอวัยวะภายในอื่นๆค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาพอเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 8 ถึงสัปดาห์ที่ 12 น้ำหนัก ของคุณแม่นะคะจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็น้องตัวน้องเองเนี่ยจะเริ่มฉี่นะคะ ในครรภ์ของคุณแม่ด้วยแล้วจะเริ่มเห็นเพศชัดเจนมากขึ้นดังนั้นนะคะเมื่อเข้ามาสู่ในไตรมาสที่ 2 สังเกตไหมว่าเรายังอยู่ในไตรมาสแรกแต่คุณแม่จะเริ่มเห็นเพศชัดเจนเมื่ออยู่ในสัปดาห์ที่8ถึงสัปดาห์ที่12ดังนั้นเพื่อความแน่ชัดว่าเฮ้ย ลูกฉันเพศอะไรจริงๆจังๆไตรมาสที่2จะเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะน้องเริ่มมีการสร้างเล็บมือเล็บเท้านะคะแล้วก็อาจจะเกิดที่เรียกว่าเป็น primitive reflex reflex ดั้งเดิมที่เกิดจากประสาทส่วนกลางดังนั้นบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกเหมือนแบบมีการคลิกเหมือนลูกดิ้นเหมือนอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะในบางศาสนาต้องบอกก่อนว่า อย่างเช่นเนาะของศาสนาอิสลามเขาจะมีความเชื่อว่าจิตวิญญาณของน้องเนี่ยจะจุติเข้ามาสู่ร่างกายของลูกเมื่อผ่านไปที่เดือนที่4นะคะถ้า อ้อพูดอะไรผิดพลาดไปเพราะว่าเรามีคุณแม่ที่เป็นศาสนามุสลิมหลายคนในกลุ่มของเราสามารถมาบอกเพิ่มเติมได้นะคะแต่ในสำหรับศาสนาฮินดูหรือในศาสนาพุทธเรามีความเชื่อเลยว่าจิตวิญญาณของน้องเริ่มจุติทันทีเมื่อมีการปฏิสนธิอย่างไรก็ตามความสำคัญเนี่ย นั่นก็คือการที่คุณแม่ได้ก่อร่างสร้างมนุษย์ตัวเล็กๆในร่างกายคุณแม่ก็ได้สร้างนะคะจิตวิญญาณอีกจิตวิญญาณหนึ่งซึ่งนำไปสู่เรื่องของสติปัญญาในอนาคตดังนั้นนะคะเมื่อคุณแม่รับประทานอาหารคุณภาพดีที่ครูย้ำตลอดโปรตีนไม่ต่ำกว่า75กรัมตั้งแต่วันแรกที่รู้เลยว่าฉันตั้งครรภ์เพื่อพัฒนาการในทุกส่วนของเขาบวกทั้งเป็นการเพิ่มพัฒนาการของสมองเพราะเห็นไหมว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่2หลังคุณแม่ตั้งครรภ์สมองและระบบประสาทของน้องค่อยๆพัฒนาดังนั้นนะคะถ้าคุณแม่คนไหนอยากได้ลูก genius อยากได้ลูก smart หลังจากที่ตั้งครรภ์หลังจากที่คลอดน้องออกมาต้องเริ่มตั้งแต่ตอนคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วนะคะรับประทานอาหารดีๆนะจ๊ะโอเคมา อย่างไรก็ตามครูจะแนะนำเสมอนะว่าคุณแม่พลังบวกนะคะมีความสุขในทุกวันเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ที่เราสามารถทำได้จากรอบๆด้านที่เราได้เห็นได้ฟังได้ยิน หาข้อดีของแต่ละวัน เพราะทุกๆวันเขาจะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาในครรภ์ของเราแน่นอนว่ามันก็จะมีบางวันที่เราทุกข์บ้างบางวันสุขบ้างเนาะในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า it is a bad day but it's not a bad life นะจ๊ะอัน